สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคมค่ะ นะคะ ก็ให้ปลื้มๆในบุญปล่อยปลาที่เราสั่งสมบุญทุกวันเลย สุดยอดจริงๆนะคะ ใครที่เข้าซูมทุกวัน ตั้งแต่ตักบาตรตอนเช้า เรื่อยมาเลย ปล่อยปลา สวดธรรมจักรต่อ หลายๆท่านก็อยู่ต่อจนถวายภัตตาหาร อนุโมทนาบุญจริงๆค่ะทำให้รู้สึกว่าทุกๆวันจิตใจเกี่ยวข้องอยู่กับบุญกุศลตลอดเลยนะคะ ถ้าไม่ได้เข้าทุกวันเข้าบ้างก็ยังดีค่ะ อย่างน้อยก็ถือว่าเข้ามากกว่าไม่เข้าก็อนุโมทนาบุญเช่นกันค่ะ มีข่าวงานบุญแจ้งนิดนึงนะคะ วันเสาร์ที่จะถึงนี้วันนี้วันจันทร์ วันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคม จะมีงานบุญพิเศษค่ะ เป็นงานบุญทอดพระป่าปฏิสังขรณ์พระอาราม พื้นถนนในวัดสามพระยานะคะ ของพระพรหมดิลก ก็ต้องบอกก่อนค่ะ พระพรหมดิลกเป็นพระผู้ใหญ่ที่ดีกับวัดพระธรรมกายมากๆ ดีกับหลวงพ่อมากๆ ก็มีความรักกันในฐานะนักสร้างบารมีนะคะ ท่านเข้าใจการสร้างบารมีของหมู่คณะเราทุกอย่าง และก็สนับสนุนด้วย ที่ท่านเจอเหตุการณ์ที่เราทราบกัน ท่านต้องมาใส่ชุดขาวอยู่พักหนึ่ง ก็ถือว่าไม่ได้จะสึก ไม่ได้อยากจะสึกนะคะ ใครมาเอาผ้าเหลืองออกไปจากกายท่านก็เป็นบาปของคนนั้น เพราะว่าท่านยังไม่ได้ลาสิกขา ไม่ได้กล่าวคำด้วย แต่ว่าให้แต่งตัวแบบนี้ก็ได้ และท่านก็ประพฤติตนเยี่ยงสมณะมาตลอด จนกระทั่งความดีปรากฏท่านก็ได้กลับคืนสู่สมณศักดิ์ กลับไปเป็นเจ้าอาวาสวัดสามพระยาเหมือนเดิมนะคะ วัดสามพระยาช่วงที่ไม่มีท่านอยู่ ก็ค่อนข้างจะเงียบเหงาค่ะ ท่านก็เลยอยากที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดของท่าน จริงๆคือเชิญชวนญาติโยมทั่วไปค่ะแต่ก็อยากเชิญชวนญาติโยมวัดพระธรรมกายลูกหลวงพ่อไปเอาบุญพิเศษนะคะ ไปช่วยกันค่ะ พิธีทอดพระป่าจัดที่ไหนก็จัดที่วัดสามพระยานะคะ วันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคม จัดที่ศาลาอบรมสงฆ์ค่ะ ทำบุญอย่างไรดีตามกำลังศรัทธาเลยค่ะ ฝากผู้ประสานงานได้เลยนะคะ ผู้ประสานงานจะโอนเข้าบัญชีให้ หรือบางท่านทราบเลขบัญชีทำบุญเองก็ทำบุญได้ค่ะ แล้วก็ส่งสลิปมาให้ผู้ประสานงานนะคะ ผู้ประสานงานจะได้ประสานงานต่อ เพื่อที่จะออกใบอนุโมทนาบัตรมาให้ ตามศรัทธาได้เลย แต่ถ้าอยากมีกองบุญให้ปลื้มๆ ก็คือตารางเมตรละ 3,000 บาทค่ะ ถ้าทำบุญเป็นตารางเมตรก็ได้นะคะ จะได้นึกออกว่าเราได้ร่วมสร้างถนนครบ 1 ตารางเมตร นอกจากทำแล้วก็เชิญชวนไปร่วมทอดพระป่ากันค่ะ ช่วงเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีหรือบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ แล้วก็มีงานบุญถัดไปอีกสัปดาห์หนึ่งก็คืออาทิตย์ต้นเดือน 3 สิงหาคม อันนี้ก็ให้พี่ๆทราบข่าวไว้ก่อนเลยค่ะ จะได้จัดสรรปัจจัยทำบุญได้เลยนะคะ ต้นเดือนสิงหาทุกปีจะเป็นวันสมาธิโลกค่ะ เราก็จะมานั่งสมาธิร่วมกันบูชาข้าวพระเหมือนทุกครั้ง และก็จะเป็นวันมุทิตาปท9ทั่วประเทศไทย 3 สิงหานี้ก็เลยจะมีงานบุญพิเศษถวายสังฆทานพระ 2,000 วัด และก็มุทิตาปท9นะคะ ทำบุญวัดละ1บาทก็ได้ค่ะ วัดละ1บาทก็ 2,000 บาทเองนะคะ เราก็ต้องไม่พลาดทุกบุญ เพราะว่า เราจะไปด้วยกันเราก็ต้องสั่งสมบุญร่วมกัน ก็เหมือนพระสาวกทั้งหลายของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ก็ต้องสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกับท่านมาค่ะ ถึงจะเป็นหมู่คณะเดียวกัน นี่ก็คือการประกอบเหตุเพื่อที่เราก็จะเป็นหมู่คณะเดียวกับครูบาอาจารย์ของเรานะคะ มีบุญอะไรก็อยากให้ทำไปเถิด ทำเท่าที่สะดวก อย่าขาดสักบุญเดียวละกัน และบุญอื่นๆ วัดอื่นๆ เรามีปัจจัยเพียงพอเราจัดสรรได้ เราก็ต้องทำด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะว่านักสร้างบารมี เราก็ต้องทนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยภาพรวมอยู่แล้ว วัดไหนขาดแคลนเรามีปัจจัยเพียงพอเราก็ไปช่วยนะคะ อันนี้ก็เป็นบุญของเรา จะทำให้เราเกิดมากี่ภพกี่ชาติก็ตาม เราก็จะอยู่ในพระพุทธศาสนา เราทำบุญในพระพุทธศาสนา ตรงนี้ก็ทำให้การันตีเราแล้ว แม้ว่าเราจะลืมอธิษฐานจิต แต่เราก็จะไม่พลั้งพลาดไปเกิดนอกบุญญาเขตค่ะ เราจะเกิดมาพบพระพุทธศาสนานะคะ ก็มาเรื่องราวพระเวสสันดรชาดก สัปดาห์ที่แล้วก็ถึงตอนที่เสด็จปู่ก็ได้เจอหลานๆแล้ว และก็ได้ประกาศให้กับชาวเมืองทุกท่านได้ทราบว่าจะไปรับพระเวสสันดรกลับมาเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองสีพีต่อไป ทุกคนก็เห็นชอบด้วยค่ะ ทุกคนก็ยินดีนะคะ ก็มีความปลื้มใจกันว่าจะไปรับพระเวสสันดร พระเจ้าสนชัยก็ให้อำมาตย์ทั้งหลายเตรียมขบวนเสด็จอันยิ่งใหญ่เลยค่ะ ขบวนเสด็จเนี่ยในบทนี้บรรยายมายิ่งใหญ่มากหลายบรรทัดทีเดียว อย่างช้างก็ต้องคัดเลือกช้างที่ดีที่สุด ม้าก็ต้องเป็นม้าที่ดีที่สุด ประเภทละ 14,000 ตัว ก็จะมีทั้งขบวนช้าง 14,000 ตัว ขบวนม้า พลทหารเดินเท้า ให้เตรียมหนทางที่ดีนะคะ เตรียมทางเสด็จเนี่ยให้ราบเรียบ ปักธงไปเรื่อยเลย และที่สำคัญก็ได้เตรียมช้างปัจจัยนาค เข้าขบวนไปด้วย ช้างจะไปรับพระเวสสันดรกลับมาค่ะ ช้างแม้เป็นสัตว์ แต่ก็เป็นสัตว์คู่บุญของพระเวสสันดร ก็ดีใจค่ะ จะได้ไปรับพระเวสสันดรนะคะ และแล้วการเดินทางก็มาถึงขบวนเสด็จก็เริ่มเดินทางกันรอนแรม ผ่านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเกือบถึงเขาวงกตแล้ว พระเวสสันดรกับพระนางมัทรีก็อยู่ในอาสม ได้ยินเสียงดังค่ะ เสียงฝีเท้า เสียงการเดินทางดัง พระองค์ทั้งสองเสด็จขึ้นไปบนยอดภูเขาค่ะ ก็มองดูว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นขบวนเป็นกองทัพยิ่งใหญ่เลย ตอนแรกพระเวสสันดรก็เปรยออกมานะคะ เรามาถึงที่นี่กันแล้วยังมีกองทัพศัตรูจะมาระรานอีกหรือนี่ ถ้ามาระรานนี่เราเหลือกันแค่สองคนเนี่ยเราจะสู้ยังไงดีพระนางมัทรีพยายามเพ่งมองนะคะ ก็ตรัสบอกพระเวสสันดรค่ะ พระองค์ ทหารทั้งหลายใส่ชุดทหารคุ้นๆนะเพคะ น่าจะเป็นกองทัพของเมืองสีพี ธงก็คุ้นๆเพคะพระองค์ลองพิจารณาน่าจะเป็นกองทัพของเมืองสีพีที่มา ก็เหมือนที่ท้าวสักกะเทวราชได้กล่าวไว้ในพรข้อแรกเลยพระองค์ได้ขอพรไว้ว่าขอให้เสด็จพ่อมารับกลับไปครองราชย์ น่าจะเป็นจริงแล้วเพคะทั้งสองพระองค์สบายใจขึ้นค่ะแล้วก็ไปนั่งรอในอาสมนะคะ เมื่อใกล้จะเข้าสู่สถานที่ของพระเวสสันดรและอาสมละ เสด็จปู่ก็บอกว่าเดี๋ยวปู่จะเข้าไปพร้อมกับทหารส่วนหนึ่งตามเสด็จ พระนางผุสดีและหลานๆให้รอก่อนค่อยๆเข้าไปทีละคนแล้วกันเป็นการมองการไกลค่ะก็บอกว่าถ้าเราเข้าไปทั้งหมดจะเกิดความโศกาอาดูรมันเป็นความดีใจแหละแต่มันจะเป็นความดีใจที่ยิ่งใหญ่เกินจะรับไหว ค่อยๆเข้าไปทีละคนแล้วกันให้ค่อยๆคลาย พอปู่เข้าไปสักพักนึงย่าค่อยมาและหลานค่อยมาก็ตกลงกันนะคะ เสด็จปู่พระเจ้าสนชัยก็เดินเข้าไปก่อนค่ะพระเวสสันดรกับพระนางมัทรีเห็นพระราชาเสด็จมาก็ดีพระทัยนะคะทั้งคู่ก็ก้มลงไปกราบแทบพระบาทของพระเจ้าสนชัย ก็ปฏิสันถานพูดคุยกัน พระเจ้าสนชัยก็ถามลูกด้วยความรักค่ะเป็นอย่างไรบ้าง ไม่เจอกันเกือบปีเลย ลูกดูผอมไปนะสัตว์ป่าทั้งหลายได้ทำร้ายลูกไหมเป็นอยู่อย่างไรทานอย่างไรก็ถามไป พระเวสสันดรก็ตรัสตอบมาว่าลูกก็เป็นอยู่อย่างมีความสุขโดยอัตภาพประมาณนี้ก็คืออยู่ได้ แล้วก็เล่าให้ฟังค่ะเสด็จพ่อ ตอนนี้กัณหาชาลีได้ถูกพราหมณ์ใจร้ายขอไปแล้วก็ได้ไปจากลูกทั้งสองแล้วเสด็จพ่อเจอหลานทั้งสองไหมพระเจ้าค่ะ พระเจ้าสนชัยก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเลย หลานทั้งสองตอนนี้กลับมาสู่พวกเราเรียบร้อยแล้วกลับมาสู่อ้อมอกปู่กับย่าแล้วพ่อไถ่ตัวหลานทั้งสองเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ก็มีข่าวดีคือช้างปัจจยนาคก็ได้กลับมาสู่บ้านเมืองเราแล้วเช่นกัน แคว้นกาลิงครัฐนำมาคืน และวันนี้พ่อก็ได้นำช้างปัจจยนาคมาด้วย พ่ออยากจะมารับลูกกลับไปเพื่อที่จะเป็นกษัตริย์ พระองค์ก็ตรัสด้วยความจริงใจเลยค่ะ ที่ผ่านมาพ่อได้ทำผิดไว้ พ่อได้เนรเทศลูกออกมา ทั้งๆที่ลูกไม่มีความผิดเลย ลูกเป็นพระราชาที่ดีมาโดยตลอด แต่เพราะความเข้าใจผิดของประชาชน บัดนี้ประชาชนทั้งหลาย พวกเราก็มีความคิดตรงกันแล้ว เราตั้งใจที่จะมารับลูกกลับไปเป็นพระราชาต่อไป พระเวสสันดรก็นิ่งนะคะ หลังจากคุยเนี่ยเล่าเรื่องนี้ไปแล้ว พระนางผุสดีรู้สึกว่าได้เวลาแล้ว พระนางก็เลยเสด็จเข้ามาต่อไปค่ะ พอเห็นพระนาง พระเวสสันดรกับพระนางมัทรีก็เข้าไปกราบแทบพระบาทเช่นกัน ก็ปฏิสันถานพูดคุยด้วยความรักและคิดถึง ผ่านไปอีกสักนิดนึง หลานทั้งสองชาลีกันหาก็เข้ามาค่ะ พอชาลีกันหาเข้ามาเนี่ย พระนางมัทรีดีใจมากโผเข้าไปตั้งใจจะเข้าไปกอดลูกนะคะ เกือบจะถึงลูกแล้ว ด้วยความดีใจและตื้นตันใจค่ะ พระนางหมดสติสลบไปเลย ลูกทั้งสองเห็นแม่สลบไป วิ่งเข้ามาหาพอถึงตัวแม่ปั๊บสลบตามค่ะ หมดสติตามนะคะ พระเวสสันดรเห็นเหตุการณ์ คือมันก็เป็นเหตุการณ์ความปลื้มปิติเนาะก็คงแบบดีใจมากซะจนไม่สามารถดำรงสติไว้ได้ ก็เลยหมดสติหรือสลบไปนะคะ พระเวสสันดรเห็นเหตุการณ์ ก็หมดสติเช่นกันค่ะ เสด็จปู่เสด็จย่าเห็นเหตุการณ์สลบกันหมดเลย ทหารที่ตามเสด็จทั้งหมดก็สลบไปค่ะ ตอนนี้ทุกคนสลบเกลี้ยงนอนกันเต็มไปหมดเลยนะคะ ท้าวสักกะเทวราชเห็นแล้ว พระองค์ก็คิดเลยว่า แล้วใครจะปลุกใครล่ะทีนี้ อันนี้คือภาษาเราเนาะ สลบกันหมดแบบนี้ใครจะปลุกใครก็ไม่มีใครปลุกใคร ก็เลยบันดาลให้เกิดฝนขอรพัดตกขึ้นมา พอฝนตกชั่วขณะหนึ่งทุกคนก็ฟื้นคืนสตินะคะจำกันได้อยู่นะคะ ฝนขอรพัดก็เป็นฝนสีแดงเหมือนเลือดนก ตกลงมาแล้ว อยากให้เปียกก็เปียก ไม่อยากให้เปียก ตัวก็ไม่เปียก และก็จะซึมลงไปสู่ดินเลย เหตุการณ์ฝนโบกขรพัดนี้เอง ถ้าเราย้อนกลับไปหลายๆวันที่ผ่านมาหลายๆ EP ที่ผ่านมา ฝนโบกขรพัดเนี่ยแหละค่ะ เป็นปฐมเหตุที่พระพุทธองค์ได้เล่าพระเวสสันดรชาดก เราทวนกันหน่อย ปฐมเหตุก็ครั้งนั้นพระองค์ได้ไปโปรดพระญาติที่กรุงกบิลพัส พระญาติหลายๆคนก็ยังไม่ศรัทธา พระองค์ก็ต้องใช้ฤทธิ์หลายๆอย่าง เพื่อให้พระญาติทั้งหมดมีความเลื่อมใสศรัทธา และก็เชื่อว่าพระองค์คือพระพุทธเจ้าจริงๆ เมื่อพระญาติมีความศรัทธาและตั้งใจที่จะกราบพระองค์ด้วยความจริงใจแล้ว พระองค์ก็เลยบันดาลให้เกิดฝนโบกขรพัดค่ะ ถามพระภิกษุตามเสด็จพระศาสดาก็เลยถามว่าฝนโบกขรพัดนี่เกิดขึ้นครั้งแรกหรือเปล่าช่างอัศจรรย์จริงๆ พระพุทธองค์จึงตรัสว่าสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก ฝนโบกขรพรรษก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว สมัยที่พระองค์ได้เป็นพระเวสสันดรนะคะ นี่ย้อนให้ฟังเนาะนี่คือปฐมเหตุตอนที่เราเริ่มต้นเล่าเรื่องค่ะ ฝนโบกขรพรรษที่ตกลงมาก็ทำให้ทุกคนฟื้นสติกลับคืนมาเหมือนเดิม และทุกคนก็พร้อมใจกันขอร้องพระเวสสันดรว่าให้ช่วยกลับไปเป็นกษัตริย์ด้วยเถิดที่ผ่านมาทำผิดไปแล้ว พระเวสสันดรก็สาธุการยอมรับนะคะ และพระองค์ก็ขอเข้าไปเปลี่ยนเครื่องทรงก็เปลี่ยนจากชุดนักบวชกลับมาเป็นชุดขาว แล้วก็แต่งตั้งสถาปนากันณตรงนั้นเลยขึ้นเป็นกษัตริย์เลย ก่อนที่จะออกจากอาสม พระเวสสันดรและพระนางมัทรีก็ก้มลงกราบอาสมของตนเองค่ะ การกราบในที่นี้ก็เป็นการนึกถึงขอบคุณสถานที่แห่งนี้ที่ทำให้ตลอดระยะเวลาเกือบปีก็ได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรนะคะ ก็เหมือนกับเป็นสถานที่ที่ดี ครั้งหนึ่งก็ได้อยู่ณตรงนี้ยาวๆ แล้วก็ได้บำเพ็ญเพียรอย่างเต็มที่ ตอนนี้ทุกท่านทุกคนก็เข้าสู่ขบวนเสด็จกลับเมืองเรียบร้อยค่ะ เดินทางกลับเมืองไปนะคะ พระเวสสันดรก็นั่งบนช้างปัจจายนาค ขณะที่เข้าสู่กรุงเชตุดร ประชาชนก็ออกมาต้อนรับยิ่งใหญ่เลย ก็ได้มีการตีกลองประกาศไปว่าขณะนี้พระเวสสันดรขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วให้ประชาชนทราบข่าวค่ะ ก็ดีใจกันจนกระทั่งค่ำนะคะ วันถัดมาวันรุ่งขึ้น พระเวสสันดรก็อยู่ในช่วงตื่นบรรทมพอดีค่ะ พระองค์ก็คิดขึ้นมา ตอนนี้เราก็กลับเป็นกษัตริย์แล้ว แล้ววันนี้เราจะถวายทานอะไรดีหนอ พระองค์ก็จะต้องถวายทานทุกเช้า อย่างที่ขอพรไว้กับท้าวสักกะเทวราชค่ะ1ใน8ข้อที่ขอไว้ก็คือ เมื่อกลับมาสู่เมืองแล้ว ตั้งใจจะถวายทานก็ขอให้มีทานอัศจรรย์เกิดขึ้น ตามพรที่พระองค์ปรารถนาเลยท้าวสักกะเทวราชก็เลยรู้สึกบรรดุกำพลศิลาอาสน์เริ่มที่จะกระด้าง พระองค์ตรวจดูเป็นหน้าที่ของเรา พระองค์ก็เลยบันดาลให้เกิดฝนรัตนชาตินะคะ ตกลงมาทั่วกรุงทั่วแคว้นสีพีเนี่ยตกลงมาเต็มไปหมดเลย บ้านเมืองทั่วไปอ่ะก็จะสูงประมาณเข่าในพระราชวังฝนรัตนชาติตกมาสูงถึงเอวเลย เมื่อพระองค์ตื่นบรรทมทำภารกิจเรียบร้อย ทหารก็มารายงานค่ะ ว่ามีรัตนชาติตกลงมา พระองค์ก็เลยบอกเนี่ยแหละคือทานที่เราจะได้บริจาคในวันนี้ก็คือรัตนชาตินะคะ ก็ให้ทหารได้ประกาศไปเลย ชาวเมืองคนใดต้องการได้รัตนชาติเท่าไหร่ เก็บเข้าไปเลย เก็บไปตามที่พอใจ เหลือค่อยเอาเข้าท้องพระคลัง ถ้ามาแบบนี้ ถ้ามีรัตนชาติสักกำมือหนึ่ง เราก็คงสบายใจที่เราได้ทำบุญ 30,000 วัด ทำบุญกฐินอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ 2,000 วัดด้วย พระองค์ก็ตั้งใจสร้างบารมีต่อไปสร้างมหาทานบารมีทุกวันกลับมาตั้งโรงทานเหมือนเดิมค่ะ 6 แห่งเหมือนเดิม 4 ทิศทิศละ1แล้วก็กลางพระนคร1หน้าประตูวัง1นะคะ พระองค์ก็เป็นพระราชาที่ปกครองประชาชนด้วยทศพิธราชธรรมจนตลอดชีวิต และจากชาติที่เป็นพระเวสสันดรไปเกิดเป็นท้าวสันตดุสิตบนสวรรค์ชั้นดุสิตนะคะเพื่อเตรียมจะลงมาบังเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะของเราค่ะ พอพระองค์เล่าเสร็จถึงตอนที่พระองค์ได้ไปบังเกิดเป็นท้าวสันตดุสิตแล้วพระองค์ก็ตรัสต่อนี่แหละภิกษุทั้งหลายฝนโบกขรพัดก็ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกในที่ประชุมหมู่ญาติของเราเคยเกิดมาแล้วดังที่เราเล่าให้ทุกท่านฟังวงเล็บอย่างยาวนานมาหลาย EP นะคะ ก็เป็นเช่นนี้แหละพระองค์ก็เลยประชุมชาดกค่ะเป็นตามที่คาดไหมคะ ชูชกได้มาเกิดเป็นพระเทวทัตในภพชาตินี้นางอมิตตาก็คือนางจินจามารวิกา รู้จักจินจามารวิกากันไหมคะ จินจามารวิกาให้ร้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ พรานเจตบุตร พรานเจตบุตรก็คือนายพรานที่เฝ้าแนวป่าด่านแรกค่ะ คือนายฉันนะในภพชาตินี้นายฉันนะก็คือคนสนิทของพระองค์ที่ตามเสด็จตอนที่พระองค์จะบวชอัจจุตาฤาษีคือพระสารีบุตรในภพชาตินี้ท้าวสักกะเทวราชคือพระอนุรุทธะในภพชาตินี้ ชาลีกุมารก็คือสมณเณรราหุลในภพชาตินี้ น้องกันหาชินา คือพระนางอุบลวรรณาเถรี อัครสาวิกาเบื้องซ้ายในภพชาตินี้ อัครสาวิกาเบื้องขวาคือพระนางเขมาเถรีนะคะจริงๆเคยเล่าไปแล้วนานมาแล้วเหมือนกันเล่าไปก่อนที่จะทำช่องจำมาเล่า ก็ถ้าอยากฟังเรื่องราวของอัครสาวิกายังไงเจอกันก็บอกกันนะคะจะได้นำมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ พระเจ้าสนชัยก็คือพระเจ้าสุทโธทนะในภพชาตินี้พระนางผุสดี เสด็จแม่ของพระเวสสันดรก็คือพระนางสิริมหามายาเสด็จแม่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในภพชาตินี้ พระนางมัทรีก็คือพระนางยโสธราพิมพาในภพชาตินี้นะคะประชาชนทั้งหลาย ชาวเมืองสีพีทั้งหลายก็คือพุทธบริษัทในภพชาตินี้นั่นเอง พระเวสสันดรก็คือเราตถาคตนั่นเองค่ะพระองค์ก็ประชุมชาดกให้พระภิกษุได้ทราบว่า อดีตที่สร้างบารมีกันปัจจุบันคือใครบ้างนะคะสมมติปลื้มสมมติวันที่เราไปถึงที่สุดแห่งธรรมกันแล้ว ผู้ที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะต้องประชุมชาดกอดีตชาติของเขาก็คือพี่เก๋กฤษณินปัจจุบันก็คือพระภิกษุรูปนี้ผู้เป็นเลิศด้าน ว่าไป ดีไหมคะ อดีตของเขาในภพชาตินั้น คือ กัลยาณมิตรชลิดา ปัจจุบันคือพระภิกษุผู้เป็นเลิศในด้านจุดๆๆอะไรเงี้ย มันน่าปลื้มเนาะ เห็นไหมคะ เราก็เลยต้องสั่งสมบุญทุกๆบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เพื่อปรารถนาที่จะตามติดตามหมู่คณะของเราไปจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จะไปด้วยกัน ก็ต้องทำทุกบุญ อันนี้จริงๆค่ะ และที่สำคัญที่ครูแม่ใหญ่เน้นเสมอคือการปฏิบัติธรรม เพราะการปฏิบัติธรรมทำให้ใจเราบริสุทธิ์ จุดมุ่งหมายสูงสุดจะไปที่สุดแห่งธรรม ไปที่สุดแห่งธรรมต้องเข้าถึงธรรมด้วย ต้องมีความสะอาดบริสุทธิ์ของใจด้วย ใจจะสะอาดบริสุทธิ์ได้ ก็ต้องทำทุกอย่างทั้งทานศีลภาวนา ภาวนาสำคัญแน่นอน เพราะว่าทำให้ใจของเรามีความบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น แล้วก็มีความละเอียด สรุปชาดกสักเล็กน้อยก่อนที่พรุ่งนี้จะไปสู่เรื่องราวของ บุคคลผู้เป็นเลิศในด้านของการมีลาภสักการะนะคะ ชาดกที่เล่าไปยาวๆประมาณปีกว่าได้นะคะ ชาดกแรกพระเตมียกุมาร ผู้ยิ่งด้วยเนกขัมมะบารมีค่ะ ชาดกที่สองพระมหาชนก ผู้ยิ่งด้วยวิริยะบารมี ชาดกที่สามสุวรรณสาม ผู้ยิ่งด้วยเมตตาบารมี ชาดกที่สี่พระเจ้าเนมิราช ผู้ยิ่งด้วยอธิษฐานบารมี ชาดกที่ห้ามโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ชาดกที่หก ภูริทัตตนาคราช ผู้ยิ่งด้วยศีลบารมี ชาดกที่เจ็ดจันทกุมาร ผู้ยิ่งด้วยขันติบารมี ชาดกที่แปดมหาพรหมนารทะ ผู้ยิ่งด้วยอุเบกขาบารมี ชาดกที่เก้าวิทูระบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยสัจจะบารมี และชาดกที่เพิ่งจบไปค่ะ ชาดกที่10พระเวสสันดรชาดกผู้ยิ่งด้วยทานบารมี ก็มีโอกาสไปทบทวนเรื่องราวการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์10บารมีหลักๆนะคะ ว่าพระองค์ยิ่งยวดขนาดไหน เราไปศึกษาเราก็จะได้มาดูตัวเราเอง สิ่งที่เราทำก็เพื่อบารมีเหมือนกัน เราเป็นนักสร้างบารมีเราก็ต้องสร้างบารมีทั้ง10เหมือนกัน ดูพระองค์เป็นแบบอย่าง การสร้างบารมีในทุกๆบารมีของพระองค์สุดๆจริงๆ เรายังไม่ได้จะโหดขนาดท่านเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องสร้างบารมีต่อไปค่ะ ดูท่านเป็นแบบอย่างและจะได้มีกำลังใจนะคะ เจออะไรยึดความดีเป็นหลักแล้วก็สร้างบารมีกันไปค่ะ ตอนนี้ช่องจำมาเล่าก็ตัดเรื่องราวชาดกไปได้ถึง4ชาดกแล้วนะคะ มีโอกาสอยากทบทวนก็ไปฟังได้ค่ะ ก็พบกันวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ความทุกข์อย่ามาแตะต้องความเศร้าหมองจงหมดไป สวัสดีพี่ๆค่ะ